กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey นะครับสำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท gastopup อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey กันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมเนี่ยเอา AR ห้าเจ็ด มาให้เล่นถุยมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับทุกคนเอ่อปืน AR ห้าเจ็ด เนี่ยเป็นอีกปืนหนึ่งนะครับที่เวลาเขาเล่นไหนเนี่ยเขาก็จะชอบเล่นกันเยอะนะครับแล้วก็เป็นปืนที่ดีที่สุดด้วยนะครับเป็นอีกปืนหนึ่งที่แรงเหมือนกันนะถ้ายิงโดนแบบเต็มๆแบบจังๆนะแล้วก็ยิงได้ไกลด้วยเหมือนกันนะถ้าความคิดผมนะทุกคนนะแต่ว่าถ้าความคิดคนอื่นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าผมว่า AR เจ็ด เนี่ยเป็นอีกปืนหนึ่งนะครับที่แรงซุปเปอร์สุดยอดเลยนะทุกคนนะและวันนี้เนี่ยผมก็จะเอาปืน AR เจ็ด ที่ดีที่สุดนะครับมาเล่นให้ทุกคนได้รับชมกันนะทุกคนและ map ที่เราไปก็เหมือนเดิมครับคลังแสงนั่นเองนะทุกคนนะไปเราไปรับชมกันเลยทุกคนโอเคจ้านายจ๋ารอบนี้เกิดตรงนี้อีกแล้วเป็นอะไรกับตรงนี้วะกูเนี่ยเฮ้ยเอ้ยโอเคผมใส่เกราะสี่มานะทุกคนนะรอบนี้แล้วก็แม็กห้าสิบเนี่ยผมเอาเป็นกระสุนห้านะครับแม็กสามสิบเป็นกระสุนสายขาวนั่นเองนะทุกคนรอบนี้เราเกิดนี้เราก็ไปเปิดประตูหนึ่งนาทีสี่สิบกันเลยดีกว่าโอ้ตอนนี้หนึ่งนาทีเปิดประตูไว้แล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาเช็คบนนี้ก่อนเผื่อมีเกิดนะเผื่ออาจจะเกิดช้าเราจะค่อยๆเล่นนะทุกคนนะผมว่าผมไปดักตรงเต็นท์เขียวนี้ก่อนดีกว่านะเพราะว่าที่ไอ้ข้างปั๊มเนี่ยเกิดด้วยนะน่าจะกำลังวิ่งกันมาแล้วนะทุกคนเราให้เพื่อนเข้าไปด้านในนะเราจะดักตรงนี้นะโอ้โหรอบนี้เดือดมากทุกคนเสียงปืนแบบกระหน่ำเลยเฮ้ยอะไรวิ่งมาวะเฮ้ยวิ่งเหมือนคนเลยวะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเรียบร้อยไปหนึ่งคนตุยไปหนึ่งนะทุกคนตอนนี้เฮ้ยมีอีกว่ะเพื่อนมันเพื่อนมันตายสองเรียบร้อยตอนนี้เรายิงไปสองคนแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวพิมพ์บอกเพื่อนก่อนว่าลบสองโอเคเดี๋ยวผมใส่กระสุนนะครับใส่กระสุนแป๊บหนึ่งแล้วก็ด้านในเข้าไปแล้วนะตอนนี้ประตูของเรายังไม่เปิดโอ้ข้างในบวกกันยับเลยว่ะอันนี้น่าจะเป็นแก๊ง sniper นะสองคนนี้เนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในตามเพื่อนไปเลยดีกว่านะค่อยมาเก็บของนะทุกคนนะตอนนี้เรามาทันพอดีนะประตูปลดล็อกแล้วนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีตี้เข้าด้านในแล้วนะครับเราก็ต้องระวังเฮ้ยอยู่ด้านล่างว่ะอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างระวังเด้อระวังเด้อเอาไงดีเพื่อนเอาไงดีเพื่อนน่าจะเปิดเซฟหมดแล้ววะผมน่าจะไม่ทันละดูทรงแล้วเนี่ยเดี๋ยวกินยาแก้ปวดก่อนเสียงสโมกข้างนอกก็ยังมีเสียงปืนน่าจะตรงกลางนะทุกคนนะ เฮ้ย อ๋อ เขาปาระเบิดกันอยู่ตรงกลางว่ะ น่าจะอีกตี้หนึ่งน่าจะอยู่ประตูกลาง จริงด้วย คนละตี้กันตรงประตูกลางโอ้ยเดือดว่ะรอบนี้เดือดว่ะหลายตี้เลยเอ้า เพื่อนอีกคนตุยแล้ว เดี๋ยวผมต้องรอตี้ด้านล่างนะเผื่อเขาอาจจะวิ่งขึ้นมาก็ได้นะทุกคนนะ
A few moments later.
ตอนนี้พวกผมได้ฟาร์มทั่วแล้วนะทุกคนนะ โอ้ย เอ็ม เค ว่ะคือเขาไม่วิ่งขึ้นมาเลยเว้ยก็ยังอยู่ด้านล่างกันเลยอะ ผมฟาร์มด้านบนกันทั่วหมดแล้วตอนนี้เขาก็ไม่ขึ้นกันมาสักที เฮ้ยเสียงกินยาแก้ปวด ของเพื่อนเหรอ เฮ้ยเสียงคานนี่ว่ะเฮ้ยมันอยู่ใต้บันได จริงด้วย เพื่อนมันอยู่ใต้บันไดว่ะ เออเขานอนอยู่ใต้บันไดนี้เลยทุกคน อยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยทุกคน เออเดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวผมปาระเบิดออกอัดเขาเลยนะ เออนอนเนียนเลยนะใต้บันไดเนี่ย เดี๋ยวเอาแก๊สลมควันมันก่อน ให้มันไอ เออเออมันโดนมันโดน เอาเขาไอนะเรามีหน้ากากกันแก๊สไม่เป็นไร เดี๋ยวพิมพ์บอกเพื่อนก่อน เอาแล้วเบอร์สามลงไปแล้วเพื่อนลงไปแล้วเราไปเลยตามเพื่อนเลย ใต้บันไดเลยเพื่อนนี่นี่นอนอยู่ข้างล่างนี่เพื่อน เอาระเบิดเลยเออปาไป โดนบันไดอยู่บันไดอยู่ <laughs> เจ็บเจ็บมันเจ็บ ก็นอนอยู่ข้างล่างเลยเนี่ย อีมันโดนออฟมันโดนออฟปาชิ่งเลย เพื่อนเราเร็ว อี เอาอีกเอาอีกเอาอีกก็กด <laughs> ออกไม่ได้แล้วไปอยู่ทำไมใต้บันได อยู่ทำไมวะ ปาไปเพื่อน เอออะไรอะไร เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาเลยเอาเลยนี่อยู่ใต้บันไดเนี่ย ไหนแล้ววะ เอาตายแล้ว <laughs> ตายแล้วทุกคนโอเคตอนนี้ที่ด้านในนี้หมดแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเคลียร์ของด้านนอกกันดีกว่านะทุกคน มีคนมาตุยตรงนี้ด้วยวะตี้เขาหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้นี่ผมระแวงมากเลยกลัวมี sniper อีกอะ มีคนมาขโมยของกูหรือเปล่าวะเนี่ย นะทุกคนคิดว่ามีคนขโมยของผมปะ ผมต้องดูเชิงก่อนนะตอนนี้ออกไปไม่ได้เลยกลัว snipe มันเยอะคลังแสงอะ เดี๋ยวรีกระสุนแล้วก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยขวามืออะไรมาวะ บอทใช่ไหมช่วยส่งเสียงให้รู้หน่อยว่าแกเป็นบอทเพื่อน เฮ้ยอยู่ดีๆมันก็เงียบว่ะทุกคน คนหรือเปล่าวะ เรามีสโมกอยู่สองลูก เนี่ยผมกลัวมากเลยตอนนี้กลัวสไนจะกินหัวผมเนี่ย ไปวัดดวงเลยแล้วกันทุกคนไปเราปาสโมกปูไปก่อนนะโอเคปาไปเลย หวังว่าคงไม่โดนสไนยิงหรอกมั้งโอ้โหปาปีดอีกแล้วกู โอ้จบละคือเมื่อกี้มีเสียงสไนอยู่ฝั่งนี้ทุกคนฝั่งพยาบาลเนี่ย กดดีเอา แล้วของมันหายไปไหนอะ โอ้ย นี่รำคาญบอทว่ะเดี๋ยวต้องกลับไปใหม่เอาเอาเอากูไปนอนทำไมอีกเนี่ย นี่ยิงจังจะเอ้ยยิงกันจริงเลยกับบอทแล้วตัวนี้ไปไหนแล้ววะศพไอ้ตัวเนี้ยโอ้โหเสียววะ เอาเนี่ยศพมัน ผมระแวงนะตอนนี้ผมระแวงจริงๆเดี๋ยวกลับเข้าด้านในก่อนทุกคนเพื่อความปลอดภัยของเราตอนนี้เพื่อนอีกคนตุยตามไปอีกคนนึงแล้วนะทุกคนนะตอนนี้เหลือสองคนละไม่รู้ตี้มาจากไหนอีกไอตัวนั้นอะฝั่งหนึ่งนาทีน่าจะตี้ อาร์ พี เค มั้ง เดี๋ยวต้องไปช่วยกับเพื่อนก่อนนะทุกคนนะ แล้วก็ของผมก็หายหมดเลยแม่งมีคนมาลักว่ะโคตรเลวเลยพวกนี้เนี่ย แป๊บเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนดีกว่าโอเคครับของก็ไม่ได้เก็บเก็บของเพื่อนมาแทนนะ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็เพิ่งมาสับออกกันแม่งดักกันจริงๆรอบนี้ยิงไปสองคนนะโอ้โหเสียดายว่ะทุกคนเรามาดูดีกว่าเขาใช้ปืนอะไรวะแต่ที่รู้ๆเป็นสไนอะสไนแน่นอนสองคนนี้ อันนี้มี เอ็ม พี ไนน์ กับ เอ็ม พี ไฟว์ อีกตัวหนึ่งไหนแล้ววะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งเพื่อนอีกคนหนึ่งก็โดนตี้หนึ่งนาทีมายิงอีก อาร์ พี เค อ้าวผมดูอีกตัวก่อนว่าปืนอะไรวะ อ๋อเนี่ย เอส เจ โอ้โหมีพวกขโมยโอเคครับเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปเลยดีกว่าทุกคนไป โอเครอบนี้มากับพี่บ่าวแบงค์แล้วก็น้องฟิล์มนะทุกคนนะ เกิดตรงนี้อีกแล้วเป็นอะไรกับตรงนี้วะกูเนี่ยเกิดแต่ตรงนี้จริงๆไปครับเราไปสับประตูกันเลยดีกว่าทุกคน
โดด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 ตะแบง ยิงมันดิ
โอเค
กี่ตัว
มีคนมีคนนะ
ตัวเดียวตัวเดียวแกอย่าขวางผมดิ
มีคนข้างหน้าเราตอนนี้ โอ้โหสองคนนั้นก็ลุมยิงกันอะ
ไปปะ ไปไม่ตายเฉย
ตาย
โอเคเข้าไปได้ตัวหนึ่งนะเข้าไปเปิดประตูละ ไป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  ลุยกันเลยเดี๋ยวฉีดยาวิ่งก่อน
โอ้ยออกมามันออกมา
พอสองมาออกมาแล้ว
มีตัวเดียวไหม
ออกมาแล้วมันออกมาแล้วมีอีกพี่มีอีก
มันเปิดก่อนแล้วอ่ะ
ระเบิดระเบิด ปาระเบิด น่าจะวิ่งกลับเข้าไปข้างใน ออกมาออกมาดีออกมาดีเพื่อนเองตุยหมดแล้วนะเว้ย อุ้ย
โอ้ยเรดาร์ก็มาอีก
เรดาร์อีกหนึ่งนาทีเปิด ไปหาที่กำบังก่อนทุกคน เสียวเรดาร์ยิงมาอะไรวิ่งมาวะ
ใครวิ่งชิดอะ
เออ
คนดิ
ฟิล์ม ไอ้นั่นไงไอ้ตัวสับสวิตอะ
ในเต็นท์น่ะ
พี่เล่งอยู่พี่ล็อกไงอยู่ ล็อกไงอยู่น้องล็อกไงอยู่
เปิดเสียงให้เปิด
อ่า
โอเคเรียบร้อยนะตีนี้หมดแล้วนะทุกคนนะตอนนี้เนี่ยตีด้านในเนี่ยออกไปแล้วนะทุกคนนะ
เออ
อันนี้ตีที่สับสวิตช์หนึ่งนาทีนะแต่ว่าด้านมีอีกตีมาหนึ่งนาทีอีกแล้วทุกคนไม่รู้ตีไหนอีก
ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างสวิตช์แล้วก็รถดูดขี้
แล้วเมื่อไหร่จะเปิดกลางก็คือวะ
เอ้ยสามตัวเลยนี่หว่า
เดี๋ยวค่อยเปิด ได้
คือเขาไม่ยอมมานะก็เลยต้องสับสวิตช์กลางนะทุกคนอ่าพี่แบงค์สับสวิตช์กลางแล้วตอนนี้พวกผมต้องกระจายกำลังกันตั้งรับนะทุกคนโอ้โหปาระเบิดเข้ามาเลยว่ะ
ไปได้เลย
เราเปิดประตูกลางเนี่ยเพื่อเขาจะได้มาวิ่งดักกลางด้วยนะเขาจะได้แบ่งกันแม้นเราเล่นยากทุกคน เพราะว่าเขาก็ไม่เข้าเราก็ไม่ออกไปอะ นะผมต้องรอโค้งให้น้องฟิล์มนะเพื่อเขาวิ่งชาร์จน้องมันนะทุกคนโอเคประตูเปิดแล้วนะทุกคนนะ เราก็วิ่งมาเฮ้ยวิ่งมาแล้วพี่ วิ่งมาแล้วพี่แบงค์ ตายหนึ่ง ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่งวิ่งกลับไปหนึ่งนาทีอีกตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมใส่กระสุนเด้อ เอา สวย
อีกตัว
พี่แบงค์ยิงไปอีกหนึ่งนะทุกคน
ยิงระเบิด จัดการเช็คก่อนมันอยู่ไหน
โอเคพี่โอเคได้ได้
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
น่าจะเอาสวิตช์กดมั้งกดออก
เดี๋ยวผมจะปาสตันเช็คนะทุกคนนะ ดูก่อนเพราะว่ามันสามตัวผมยิงไปหนึ่งพี่แบงค์ยิงอีกหนึ่ง
มีไหม
เงียบกริบเลยว่ะพี่
ไม่รู้อ่ะ
นั่นดิไม่รู้เหมือนกันวิ่งเช็คเลยดีกว่าพี่ไป เดี๋ยวผมดูห้องนี้ก่อนห้องนี้เคลียร์พี่
ปืนอะไร
เจ
เอ
ขอดูหน่อยว่าปืนอะไรโอ้เอเจว่ะทุกคน โอ้หลิกดำด้วย หลิกดำ
เดี๋ยวทำปืนอะไรเจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บของกันไปเลยนะครับทุกคนตอนนี้ โอเคตอนนี้ผมอยู่จุดถอนกำลังแล้วนะทุกคนนะเมื่อกี้เนี่ยมันมีคนดักไอเรดาร์อีกนะแต่ไม่รู้ว่ามันไปออกถอดกระเป๋าหรือเปล่าเพราะไปเช็คในเรดาร์แล้วไม่มี โอเคเกมนี้ผมยิงเป็นหนึ่งตัวนะครับออกสามแสนห้าหมื่นนะทุกคนนะเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปเลย let's go ดูดิเกิดไหนอีกรอบนี้โอ้โหอะไรเนี่ยเกิดให้แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไร
เหตุการณ์ ไอ้มันลาวละเอียดนะ
โอเคกินยาแก้ปวดแล้วก็ลุยกันเลย
คิดชั่วโมงถึงเหตุการณ์ มัน
ไปครับไปไปเปิดประตูกันเลยดีกว่าทุกคน ฟาร์มก่อนมาฟาร์มกันก่อน
เฮ้ยหนึ่งนาทีก็เปิดเฮ้ยใครกระโดดไว้หน้าผม
ใครพี่คนมาเหรอ
ตรงไหน เฮ้ยมาแล้วมาเข้ามาแล้ว
เอาไปแล้ว
โอ้ยคนวะโอเคโอเค
มันจะเข้ารูมันจะเข้ารู
เต็มเลย
เต็มเลย
กินฉีดยาแดงก่อนโอ้โห มากันลืมเลย
ใครตันปิดมันหน่อยดิ
โอ้ยชิบหายแล้วสตันโอ้ยโอ้ยระเบิด
เฮ้ยระเบิด
อุ้ยไอ้ยา ตัวตัวผมแดงตัวผมแดงตัววีแดงพิม
ผมวิ่งออกมาแล้ว เอ เค
ปัญญาก่อนปัญญาก่อนเนาะ ใจเย็นใจเย็น
เอาสอง
โอเคพี่
อยู่ในอยู่ใน
อ่าอ่าอ่า เล็งรออยู่เล็งรออยู่ เยี่ยไหนวะโอ้ย
ระเบิดมาแล้วอ่ะ
ตายปะ
ตายเอ้ยไม่ตายไม่ตายนี่นั่งอยู่ตรงเสาเลยพี่ผมยิงไม่โดนเมื่อกี้
ตาย
โอ้พี่ตาย
ตายเหรอ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง เฮ้ยเอ้ยข้างในเข้ามาแล้วพี่แบงค์ หนึ่งนาทีมา จิบหายแล้วโดนแซนด์วิชแล้ว มาแล้ว อุ้ยประตูปลดล็อกแล้วพี่แบงค์ชิบหายแล้วพี่ ไปแล้วไปก่อน
ระเบิดผมได้ไงวะแต่มันตายไปตัวไง
อันเนี้ย ไปไหน
พี่แบงค์ช่วยด้วย มันมาแล้วพี่ ใส่กระสุนให้กูดิอุ้ยระเบิด
เฮ้ยรอแต่งเต็มอยู่
กระสุนผมหมดกระสุนผมหมดพี่กระสุนหมด
มันอยู่ด้วยกันสองตัวไม่ตาย
ใส่กระสุนอยู่ มาแล้ว พี่เปิดประตูแล้ว จ้า โอ้ย พี่ผมถอยไม่ได้
เอเปล่าวะ
เฮ้ย มาแล้วพี่ โอ้ล่ะตายเลย อ๋อ บี วาย Gaming อ๋อนี่สตรีมเมอร์นะทุกคนนะ พี่แบงค์ผมตายแล้วพี่ โอ้โหพลาดเลยนะทุกคนนะทุกคนไอ้ยาพลาดจัดเลย ไฟฉายเต็มหน้าเลยเมื่อกี้โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับปรับปืน เอ อาร์ ห้าเจ็ด สุดแรงนะเป็นปืนที่ดีที่สุดมากๆเลยนะทุกคนนะโอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนจุ๊บๆบ๊ายบาย